ครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น Fenix รุ่น พี ดี สามสิบห้า นะครับ เอ่อ ตัวนี้ลูกค้าทำเสียมานะครับ ก็คือ driver มันช็อตรวนไปเลยนะครับ โหมดมันหาย ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยนะครับ ก็เลยได้ทำการดัดแปลง driver ใหม่นะครับ สวิตช์คอจะสวิตช์คอที่เดิมจะใช้งานไม่ได้นะครับ จะใช้ได้ที่สวิตช์ท้ายตัวเดียวเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างเงี้ย driver ก็เอ่อตัวไฟฉายก็ไม่สามารถทำกลับมาทำงานได้นะครับ เพราะว่าโรงงานของ Fenix นะครับ เขาไม่ได้ขายอะไรออกมานะ ไม่ได้ขาย driver ออกมานะครับ เลยมีความจำเป็นนะครับ ต้องดัดแปลงตามสภาพไปนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูแสงกันนะครับ อันนี้โหมดหนึ่งนะครับ นี่โหมดหนึ่ง นี่โหมดหนึ่งนะครับ นี่โหมดหนึ่ง นี่โหมดหนึ่ง สอง สาม ตัวนี้มีสามระดับแสงนะครับ สามระดับแสง สี่เป็น strobe ห้าเป็น เอส โอ เอส นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า เอ่อ สามทับห้าโหมดนะครับ ตัวนี้สามารถตัดโหมดกระพริบออกได้นะครับ คือโปรด เอ่อ เปิดโหมดแสงเบาสุดไว้ ค้างไว้ห้าวิ รอกระพริบแล้วกดปิด แบบนี้ นี่นะครับ รอค้างห้าวิแล้วกดปิด พอกระพริบปึ๊กแล้วกดปิดนะครับ จะเป็นการเลือกโหมดนะครับ อันนี้มันยังเป็นโหมดเดิมอยู่นะครับ อันนี้เป็นอยู่ในห้ากรุ๊ปโหมดนะครับ เอ่อ ห้าระดับ ห้าละ ห้า step นะครับ ถ้าจะตัดโหมดกระพริบออก เปิดโหมดเบาสุดเหมือนเดิมนะครับ รอกระพริบแล้วกดปิด เนี่ยครับ โหมดกระพริบหายไปแล้ว ก็จะเป็นแค่ระดับแสงนะครับ สามระดับแสง หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามระดับแสง ให้โหมดกระพริบกลับมาทำงานนะครับ เปิดโหมดเบาสุดเหมือนเดิม รอกระพริบแล้วกดปิดนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนเปิดปิดเปลี่ยนโหมดที่สวิตช์ท้ายตัวเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องที่สวิตช์คอแล้ว เพราะว่าใช้งานไม่ได้นะครับ อ๋อ ลืมบอกไปนะครับว่าของเดิมเนี่ย ลูเมน ลูเมนเดิมอยู่ที่ หนึ่งพัน ลูเมนนะครับ แต่ว่าลูเมนของใหม่นี่อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ลูเมนนะครับ นี่ อันนี้ระยะไกล ก็จะสว่างกว้างๆบานๆนะครับ สว่างกว้างๆบานๆนะครับ ก็ runtime ได้เหมือนเดิมครับ เพราะว่ามันแรงจากเดิมขึ้นมาอีก อีก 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 อีกนิดนึงนะครับ ก็ไฟฉายอาจจะร้อนเร็วขึ้นหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่มีผลต่อตัวไฟฉายมากนะครับ ก็ยังเปิด เปิดใช้งานได้นานนะ เปิดใช้งานนานๆก็เปิดลากยาวๆไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร ยังร้อนอยู่ในที่ความเขาเรียกอะไร ยังร้อนอยู่ในที่ตัวไฟฉายจะรับ รับได้นะครับ คือมันไม่ได้ร้อนมากนะครับ เหมือนกับไฟฉายรุ่นใหม่ๆ ที่บ้าพลังเยอะๆนะครับ พวกนั้นจะร้อนจัดนะ พวกเนี้ยถามว่าร้อนไหมเนี่ย นี่ก็เริ่มอุ่นๆนะครับ อุ่นๆ แต่ก็คิดว่าน่าจะสว่างกว่าและสว่างแล้วแล้วก็ร้อนเร็วกว่าของเดิมแน่นอนนะครับ ตัดโหมด โหมดกระพริบออกนะครับ ตัดโหมด วิธีตัดโหมดกระพริบออกก็เปิดโหมดเบาสุดไว้เหมือนเดิมนะครับ กระพริบแล้วกดปิด อ่า โหมดกระพริบหายไปแล้ว ให้โหมดกระพริบกลับมา เปิดโหมดเบาสุดเหมือนเดิม รอกระพริบแล้วกดปิดนะครับ นี่ โหมดกระพริบกลับมาทำงานนะครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้ผมเปิดไฟขึ้นสองหลังคานะครับ จะเลยดูสว่างขึ้น โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ บายช่างมิ้นนะครับ ก็สงสัยอะไรสอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า นะครับ หรือทาง Facebook ก็ชื่อ Pathomrat Srichawan นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ